สวัสดีครับ
หลักการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่ 9 มีทั้งหมด 23 หลักการ ซึ่งกลุ่มที่ 2 ได้เลือกหัวข้อเรื่อง ความเพียร คือ การจะทำการใดๆนั้น อาจจะต้องเจออุปสรรคมากน้อยเป็นเรื่องธรรมดา แต่หากเรายอมแพ้แล้ว ก็คงจะไม่สามารถก้าวข้ามปัญหาต่างๆไปได้ ฉะนั้นแล้วเราควรมีความเพียรพยายาม ซึ่งจะช่วยให้เราเผชิญหน้ากับความทุกข์ยากต่างๆ และจะผ่านพ้นไปได้
หลักการทรงงานในหลวงรัชกาลที่ 9 ความเพียร การเริ่มต้นทำงานหรือสิ่งใดนั้น อาจจะไม่ได้มีความพร้อม ต้องอาศัยความอดทนและความมุ่งมั่น ดังเช่นพระราชนิพนธ์ พระมหาชนก กษัตริย์ผู้เพียรพยายามแม้จะไม่เห็นฝั่ง ก็จะว่ายน้ำต่อไป เพราะถ้าไม่เพียรว่าย ก็จะตกเป็นอาหารปู ปลา และไม่ได้พบกับเทวดาที่ช่วยเหลือมิให้จมน้ำ
ความเพียรที่ถูกต้องเป็นธรรมและพึงประสงค์นั้น คือความเพียรที่จะกำจัดความเสื่อมให้หมดไป และระวังป้องกันมิให้เกิดขึ้นใหม่อย่างหนึ่ง กับความเพียรที่จะสร้างสรรค์ความดีความเจริญให้เกิดขึ้น และระวังรักษามิให้เสื่อมสิ้นไปอย่างหนึ่ง ความเพียรทั้งสองประการนี้ เป็นอุปการะอย่างสำคัญแก่การปฏิบัติตนปฏิบัติงาน ถ้าทุกคนในชาติ จะได้ตั้งตนตั้งใจอยู่ในความเพียรดังกล่าว ประโยชน์และความสุขก็จะบังเกิดขึ้นพร้อม ทั้งแก่ส่วนตัวและส่วนรวม ประเทศชาติของเราก็จะสามารถรักษาความเป็นปกติมั่นคง พร้อมกับพัฒนาให้เจริญรุดหน้าไปได้ดังปรารถนา ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล จงอภิบาลรักษาประเทศชาติไทยให้ปลอด พ้นจากทุกข์ จากภัย จากอันตรายทุกสิ่ง และบันดาลความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ให้สำเร็จแก่ประชาไทยทุกคนพร้อมทุกประการ
ขอบคุณครับ